ไปชมข้างในรีสอร์ทน้ำหนาว วิวก็สวยค่ะรีสอร์ทวิวสวย ตามมานะคะ ตามไปชมข้างในค่ะ นี่ค่ะ มุมนี้มุมถ่ายรูป มุมถ่ายรูป น้ำหนาว โฮมสเตย์ นะคะ ทางโน้นก็ จะไปเห็น เห็นรีสอร์ทบลูสกาย ทางทางโน้นก็ หมู่บ้านอังกฤษ อันนี้ ชมดอกไม้ ดอกไม้สวยมาก เนี่ยค่ะ
งามแท้
เจ้าของเจ้าของเพิ่นย่างมาใกล้ๆแล้ว เพิ่นสิ
<laughs> สวัสดีค่ะ น้ำหนาวโฮมสเตย์เขาค้อนะคะ มีซี่ห้องเด้อ
ชี้ห้องที่ใดพาไปชมเบื้องห้องด้วยมีมีหลายมี นั่น
ป่าย่างเข้าไปเลยค่ะ
ไป ไป เบื้องห้องเดี๋ยวจ้า ไปเบื้องห้องจ้า
ในห้องจ้า
อืมอืม โอ้ สวยสวยวิวสวยวิวสวย นี่ค่ะ อันนี้อันนี้อันนี้ระเบียงระเบียงชมวิวทีนะอันนี้อันนี้ระเบียงชมนี่ค่ะอันนี้ระระเบียงชมวิว อันนี้ห้องออดอันนี้ห้องนึง
ค่ะ อันนี้ห้องหนึ่ง
ห้องนึง นี่ นี่ค่ะ ก็มี
เชิญค่ะ
แล้วนี่อันนี้เตียงเตียงคู่ เตียงคู่ ตรงนั้นคือห้องน้ำ ตรงนั้นห้องน้ำ มีมีตู้เย็น นี่แหละค่ะห้อง
ค่ะ
ห้องพักเขาแล้ว
ค่ะก็จะเป็น
แล้วคืนเท่าไหร่คะ
เริ่มต้นที่หนึ่งพันบาทค่ะ ก็จะมีน้ำ
อ๋อ
มีกาแฟ มีโอวัลตินให้บริการในห้องนะคะ เช้ามาเราก็จะมีข้าวต้มหมูให้บริการ
โอเค
ค่ะ
เนี่ยค่ะ อันนี้ก็มีมีแอร์ให้ใช่ไหมมีแอร์เป็นห้องแอร์
เป็นห้องแอร์ค่ะมีเครื่องทำน้ำอุ่น
เออ อันนี้อันนี้ก็นี่เขามีตู้เย็นให้ด้วยเนี่ยค่ะ ตู้เย็นแล้วก็ กาต้มน้ำร้อนมีกาแฟ นะคะ
ค่ะ มีน้ำดื่มให้บริการในห้อง
มี
เป็นห้องแอร์ มีทีวีค่ะ
อันนี้คืออันนี้ห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำสะอาดค่ะห้องน้ำสะอาดมีมี มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ นะคะ สุดยอด มีแอร์เย็นฉ่ำให้ด้วย ค่ะเอามีทีวีนะคะทีวีให้ ให้ได้ดูกันให้ได้ชมกัน ค่ะ ทางนอกก็จะระเบียงนอกนี่ก็ วิวสวย นู่นนะคะ มองเห็น ตึกหมู่บ้านอังกฤษทั้งหมดมีกี่ห้องคะ
มีสี่ห้องกับหนึ่งกระโจมค่ะ
แล้วแล้วไป
แล้วช่วง
ตาม ไปชมข้างชมข้างในค่ะชมข้างใน
ช่วง ชมข้างในเนาะ มีระเบียงให้นั่งทานหมูกระทะได้ด้วยค่ะ
มีระเบียง
สะดวกสบายมีอ่างล้างผักล้างถ้วยล้างจานข้างนอก
อ๋อระเบียงตรงนี้ โอเคโอ้นี่ค่ะเนี่ยค่ะมีมี ที่ล้างถ้วยล้างจาน ค่ะ แป๊บนึงแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ โอ้สวยสวยเตียงใหญ่เตียงคู่ นะคะก็มีแอร์พร้อมเหมือนกันมีมีราวตากผ้าให้เราด้วย นะคะเปิดไฟโอสว่าง นะคะ หน้าพักค่ะหน้าพักที่นี่คือเขาค้อ ชื่อชื่ออะไรนะ
น้ำหนาวโฮมสเตย์เขาค้อค่ะ
แล้วเดินทางมายังไงไปยังไง
อ่าพิกัดแคมป์สนนะคะ เราจะอยู่ใกล้เดอะบลูสกายรีสอร์ท เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของเขาค้อ
จ้าเดี๋ยวชมห้องใหม่กันต่อนะคะห้องที่สองค่ะห้องที่สอง ชมห้องที่สองนะคะ อันนี้ก็มีระเบียงนอกเหมือนกันที่ที่จะทำอาหารทำหมูกระทะ บาร์บีคิวกินได้ นี่ค่ะ อันนี้เปิดเข้ามาก็ตู้เย็นมีตู้เย็นให้มีมีน้ำดื่มให้
น้ำดื่มมีกาแฟมีโอวัลตินค่ะ
โอเคนะคะ อันนี้ห้องน้ำห้องน้ำสะอาดค่ะ เข้าไปดูห้องน้ำ ดูห้องน้ำความสะอาด นะคะมีมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย นะคะนี่คือ โต๊ะนั่งเล่น อยู่ในห้องค่ะ แล้วก็มีเชฟฟิคัสที่ อะไร
ตู้ consumer unit ค่ะ เอาไว้สำหรับแบบเราอยากจะปิดไฟจุดไหนแล้วก็ปิดได้ เกิดเกิดอะไรฉุกเฉินแล้วก็ปิดเบรกเกอร์ในห้องได้เลยค่ะ
โอเคสุดยอดค่ะ นี่ก็ทางนี้ก็มีแอร์ให้ แอร์ แอร์เย็นฉ่ำ ทางนี้ก็เตียงคู่ มีชุดผ้าเช็ดตัวเช็ด ให้ให้คู่หนึ่งสองผืนก็มีทีวีด้วยค่ะมีทีวีด้วย บรรยากาศค่ะบรรยากาศเขาระเบียงนี้ก็มีโต๊ะ โต๊ะนั่งเล่น ซุ้มดอกไม้อ๋อดอกดอกต้นอะไรนะต้น
คนโกเมนค่ะ ช่วงนี้ยังไม่มีดอกให้ชม
โอ้ยังไม่มีดอก ก็มี กระทกลก
ค่ะ
กระทกลกภาษา อีกอีกอีกชื่อนึง
เสาวรสค่ะ
สวรสสวรส นี่จ้ามีชิงช้าให้นั่งเล่น
สวย
พักผ่อนหย่อนใจ นั่นมีมีมีมุมกล้องถ่ายรูป สวยไปดูข้างล่างนะคะ รู้สึกว่ามีมีสองหลังหรือกี่หลัง เดี๋ยวตามไปดูนะคะ นี่ลงบันไดมา นี่บันได โอ้สวยสวยสวย นี่ นี่ก็ปลูกดอกไม้ดอกกุหลาบ
มีตะข่ายหน้าห้องค่ะ
อัน เปตะข่ายหน้าห้องนะ
ค่ะ
โอเค
จะมีระเบียงนั่งทานหมูกระทะได้ปกติ
เนี่ยค่ะ ก็ มีตีมีเตียงคู่เหมือนเดิมนะคะ พักได้กี่คนต่อห้องก็สองคนใช่ไหมสองคนต่อห้อง
สองคนค่ะ
มีทีวีให้ มีทีวีเครื่องนึง มีโต๊ะนั่งเล่นมีเก้าอี้สองตัว แล้วก็มีแอร์เย็นฉ่ำให้ นะคะ แล้วห้องน้ำก็ สะอาด นั่นก็ตู้เย็น มีตู้เย็นมีกาแฟให้ เหมือนเดิมเดี๋ยวตามไปดูกระโจมนะคะหลังนี้เป็นกระโจมค่ะ ไปชมกันค่ะไปชมกัน พามาชมกระโจมค่ะ เป็นแบบไหน แม่น้อยพาไปชมค่ะ
ค่ะกระโจมก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวนะคะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำเป็นตู้เย็น
อ๋อเนี่ยค่ะ ตู้เย็นหลังนึง
ค่ะ
แล้วอันนี้
อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ
ห้องน้ำอยู่นี่ค่ะห้องน้ำ
อันนี้เปิดไฟได้ค่ะ
กว้าง กว้างกว้าง ห้องน้ำกว้างห้องน้ำสะอาดก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ค่ะ เดี๋ยวเข้าแบบมาดูดูกระจูม เปกพักไปพักกระโจมก็เปกไปอีกอย่างนึงค่ะ
ได้ได้ได้ feel
ได้ feel
<laughs> นอนเต็นท์
<laughs> นอนเต็นท์ ประตู กระโจม นอนเต็นท์นอนเต็นท์
ค่ะก็จะได้สัมผัสอากาศหนาวชื่นใจตอนกลางคืน
ใช่อากาศเขาค้อ อย่างวันนี้ก็อุณหภูมิสิบหกค่ะตอนเช้าเช้าอุณหภูมิสิบหก นี่ค่ะโอ้ บรรยากาศในกระในกระโจม
ค่ะ ก็จะเป็นแอร์เคลื่อนที่มีพัดลมมีทีวีให้ค่ะ
ค่ะอ่ะนั่นคือเครื่องแอร์เนาะอ่อนทีวี พัดลม บรรยากาศค่ะ บรรยากาศเขาค้อ ทางนี้ทางนี้ก็เป็นระเบียงที่จะทำหมูกระทะ นะคะนั่งชมวิว
มันก็จะเป็นวิว Blue Sky นะคะ จะเป็นปราสาทดิสนีย์ให้เราเข้าไปชมได้ค่ะ ค่าเข้าก็คนท่านละหนึ่งร้อยบาท ช่วงนี้เขาก็จะมีงานไฟค่ะ ก็จะเป็นวิวสวยๆ มีร้านอาหารให้เราฟังเพลงจากร้านอาหารเขาได้ค่ะ <laughs>
แล้วมุมมุมนี้คืออะไร
ตรงนี้ก็จะเป็นปราสาท ปราสาทดำนะคะ จะเป็นคอนโดของ Blue Sky เขา สวยค่ะ ช่วงนี้มีไฟแสงสี
สวยค่ะสวย
เราจะได้ยินเสียงจักจั่นเลไลนะคะ
บรรยากาศ บรรยากาศ บ้านบ้าน
สนใจพักก็ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า สาม หก เจ็ด หก สี่ เก้า นะคะ ทั้งเป็นทั้งโทรและไลน์ค่ะ ส่วนเพจก็จะเป็นเพจน้ำหนาวโฮมสเตย์เขาค้อนะคะ ฝากด้วยนะคะ
จ้า เดี๋ยวก็ เอารีวิวภูเขาเลยค่ะรีวิวภูเขา ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลแคมป์สนใช่ไหม
ค่ะตำบลแคมป์สนบ้านป่าคา
บ้านป่าคา แล้วถนนถนนสายพิษณุโลกหล่มสัก บ้าน
ทางเข้าออกง่ายค่ะสะดวกสบาย เอาจากถนนใหญ่แค่สามร้อยเมตรค่ะ
โอเคสามร้อยเมตร ก็ห่างจากวัดผาซ่อนแก้วกี่กิโล
อ่าหกกิโลค่ะก็จะห่างจากจอลลี่แลนด์
หกกิโล
สี่จุดห้า กิโล ที่สถานที่จัดคอนเสิร์ตนะคะ
โอเค นี่ค่ะ จ้าแม่น้อยก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงก็มาอุดหนุนกันได้นะคะ ชื่อรีสอร์ทน้ำหนาวค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมแวะมาใช้บริการนะคะ
จ้า สวัสดีจ้า